เงียบแล้ว <coughs> สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าเปียกก็โอ๊ยทำไมมันเป็นแบบนี้วะ กล้องเอียงเอียงเอียง ดีใจจังเลยนะคะ ที่ยังไลฟ์สดได้ <laughs> คือว่าป้าเปียกไม่ได้ไลฟ์สดแล้วก็ไม่ได้ทำคลิปเลยเมื่อวานนี้นั่นเองนะคะ เพราะว่ามีภารกิจเยอะมากเลยเมื่อวานนี้ ก็เล่าสู่กันฟังนะคะว่าวันนี้ป้าขึ้นหัวข้อว่า ข่าวดีรายวันไม่อยากจะได้ยินข่าวร้ายนะคะ โอ้โห เพราะว่าเมื่อวานนี้ป้าก็มีโอกาสได้ไปเลาะดูข่าวคราวบ้างนะคะ ก็มีทั้งข่าวดีข่าวร้าย มันแน่อยู่แล้วนะคะ ในแต่ละวันนี้บนโลกใบนี้มันก็มีทั้งข่าวดีและข่าวร้าย ข่าวดีคืออะไรข่าวร้ายคืออะไรเรื่องอะไรอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะคะ สวัสดีค่ะ คุณวีโวขอบคุณมากๆเลย มาทักทายให้กำลังใจ เพราะว่าตอนนี้ป้า เอ่อนึกว่ามันจะขึ้นไลฟ์ได้ไหมเนาะป้าก็เห็นช่องนั้นช่องนี้ เพื่อนก็บอกว่าอุ๊ยเขาขึ้นไลฟ์สดไม่ได้ เขาโดนปิดกั้นนู่นนี่นั่น เมื่อวานนี้ เอ่อป้าก็ยิ่งไม่ได้ทำทั้งคลิป แล้วก็ไม่ได้เข้ามาทั้งไลฟ์สดเลย ป้าก็เลย โอ้ว่าจะขึ้นอยู่นะเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ป้าลงไปรดน้ำต้นไม้ตอนตอนบ่ายๆไปถึงค่ำอะเนาะคุณเอ่อชาลีพระเครื่อง สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจป้านะคะ ตอนนี้คุณลุงยังอบรมอยู่เลยนะคะ ตอนนี้คุณลุงอ่อนจันทร์ก็ยังไปอบรมยังไม่กลับมานะคะ คงจะเป็นตอนเย็นวันนี้จึงจะกลับนะคะ ป้าก็เลยโอ้คิดถึง เอฟ ซี นะคะ คิดถึงไปเลาะดูข่าวคราวแล้วก็อยากอยากต้องการความอบอุ่นเนาะอยากจะได้ความอบอุ่นเอ่อจาก เอฟ ซี ที่น่ารักอีกเหมือนกันนะคะว่าหนึ่งละป้าขึ้นไลฟ์ได้ไหมหนอ ป้าเห็นหลายๆช่องบอกว่าโอ้ไลฟ์สดไม่ได้ ป้าก็โอ้โหนี่ถ้าเราไลฟ์สดไม่ได้ เราจะทำยังไงดีพี่น้อง <laughs> เพราะว่าป้าเปียกเองก็ไม่ได้เก่งเทคโนโลยีแล้วทำอะไรไม่เป็นนะคะ <coughs> เสียงแหบเสียงแห้งด้วยนะคะ ความจริงแล้วป้าก็ อยากจะทำคลิปเยอะๆอยากจะขึ้นไลฟ์ทุกวันนะคะป้าอยากทำคลิปเยอะๆแล้วก็อยากขึ้นไลฟ์ทุกวัน แต่ว่ามันก็ ไม่สามารถทำได้เนื่องจากว่าป้าก็ทำงานเนาะ